FC พังงาครับ หลังจากเขามาหางวดติดต่อกันครับ สองสี่ตรงๆครับ ห้าสองตรงๆนะครับ หกห้าตรงๆครับ แล้วก็ห้าหกตรงๆครับ แล้วก็สี่หกตรงๆนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่แปด ตุลาคมสองห้าหกแปดครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะเป็นของ FC พังงานะครับ บนอย่างเดียวนะครับผม หลังจากเขามาหางวดติดต่อกันครับผมเนาะ นี่ครับ พร้อมสูตรนะครับ หลังจากเข้ามาห้างวดติดต่อกันครับ นี่ครับได้สี่คู่นะครับ เข้าที่สองสี่ตรงๆครับ เลขออกสามสองสี่ครับ แล้วก็มา ห้าสองตรงๆครับ เลขออกแปดห้าสองครับ หกห้าตรงๆครับ เลขออกครับแปดหกห้าครับ ห้าหกตรงๆครับ เลขออกครับสามห้าหกครับ แล้วก็สี่หกตรงๆครับ เลขออกครับหกสี่หกครับ งวดที่แล้วนี่ให้มาครับผมเนาะสองสี่สองห้าสามสี่สามห้านะครับ ไม่เข้านะครับ กับถือว่าน่าติดตามครับผมเนาะเพราะว่า FC ทางช่องก็ถามมาเยอะมากครับผมห้างวดนะครับ ผิดแค่งวดเดียวนะครับของ FC พังงานะครับนี่ครับ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมเนาะมาดูเลขวิ่งสายใต้นะครับ มี FC ทางช่องถามมาว่า FC พังงากับเลขวิ่งสายใต้ เจ้าเดียวกันไหมคนเดียวกันไหม คนละคนนะครับผมเนาะเลขวิ่งสายใต้ครับอยู่ที่อำเภอทับปุดนะครับ อยู่ที่อำเภอทับปุดนะครับผมเนาะเลขวิ่งสายใต้ครับ จังหวัดพังงาครับ แต่ว่าครับผมเนาะ FC พังงาครับผมอยู่ที่อำเภอเมืองครับ จังหวัดพังงานะครับ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องมาดูเลขวิ่งสายใต้ก่อนนะครับ เลขวิ่งสายใต้ครับหนึ่งสิงหาครับให้ศูนย์ให้ ให้ศูนย์ครับเลขออกห้าศูนย์ครับ แล้วก็สิบหกสิงหาครับให้สามครับเลขออกหกสามครับ หนึ่งกันยาครับให้หนึ่งครับเลขออกสามหนึ่งครับ สิบหกกันยาครับให้เจ็ดครับเลขออกห้าแปดนะครับไม่เข้านะครับ แล้วก็ หนึ่งตุลาครับให้เจ็ดครับเลขออกเจ็ดเจ็ดนะครับ สิบหก ตุลาครับล่างเด่นที่เก้าครับผมให้มาเก้าสามเม็ดเดียวครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ โอเคครับโอเค ช่วงนี้ครับผมเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงครับผมช่วงนี้ครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง เพราะว่าครับผมเนาะแม่น้องคำแพงกับบ่สบายครับผมเนาะคำแพงกับบ่สบายผมกับบ่สบายครับผมตอนนี้ครับเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงครับผมเนาะช่วงนี้บ้านผมตอนเช้าหมอกเยอะ เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับผม เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องมาเบิ่งเลขชุดนี้ก่อนดีกว่าครับผมเนาะ เลขชุดนี้ก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าผมลงคลิปไปแล้ว FC ทางช่องก็บ่เห็นเยอะมากครับ ล่างชุดเดียวนะครับล่างชุดเดียวครับ หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดครับให้เจ็ดครับให้เจ็ดเจ็ดเลขออกครับเจ็ดเจ็ดล่างตรงๆนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ สิบหกตุลาคมสองห้าหกแปดครับ ล่างครับเด่นที่เก้าครับ เก้าสี่เม็ดเดียวครับล่างเด่นที่เก้าครับเก้าสี่เม็ดเดียวนะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ โอเค มาดูของ FC พังงาดีกว่าครับผมเนาะหลังจากเขามาหางวดติดต่อกันครับผมเนาะบนอย่างเดียวนะครับตรงๆครับผมเนาะแต่ว่างวดที่หกงวดที่แล้วนี่บอเข่าครับงวดนี้ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่อง มาเบิ่งว่าจะเข่าบอครับผมเนาะ งวดนี้นะครับของ FC พังงานะครับ FC พังงาไม่ต้องขอแพงปากกาให้หน่อยสิ
สีไหน
เห็นแล้วเห็นแล้วโอเค เจอแล้ว แม่น้องคำแพงก็ไม่สบาย มาครับผมเนาะเลขออกครับ FC พังงานะครับพร้อมสูตรนะครับ FC พังงาครับ เลขออกบนครับ เก้าเจ็ดแปดครับ ล่างออกห้าแปดครับไม่ใช่ ล่างออกเจ็ดเจ็ด โอเค นี่ครับ นี่ นี่ นี่ครับผม แล้วก็ บวกสองคงที่ครับ บวกสองคงที่ เจ็ดครับผมเจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ สิบสี่ใช่ไหมแล้วก็แปดคูณสองเท่ากับสิบหก สิบสี่บวกสิบหกเท่ากับสามสิบ สามสิบ บวกสองเท่ากับสามสิบสองครับ ได้สองนะครับผมเนาะ ได้สองครับนับไปครับสองกับสามครับ นี่ครับสองกับสามครับ สิบสี่กับสิบหกครับ เป็นสามสิบบวกสองคงที่สามสิบสอง แล้วก็นี่ครับผมยกเจ็ดมานะครับยกเจ็ดมาเลย ก็เป็น เจ็ด กับแปดนะครับงวดนี้จับคู่ได้ที่ เดี๋ยว นี่ครับ ได้สองได้สามได้เจ็ดได้แปดจับคู่ที่ สองเจ็ด สามเจ็ด สองแปด สามแปดครับ นี่ครับ เอฟ ซี ทางช่องงงหมดครับผมเนาะนี่ครับไม่งงนะครับไม่งง นี่ครับอย่างเช่นงวดก่อนนี่นะ เลขออกสามห้าหกใช่ไหม ห้าคูณสองเท่ากับสิบ สิบ แล้วก็หกคูณสองเท่ากับสิบสองใช่ไหมสิบสองกับสิบ ยี่สิบสองบวกสองคงที่ใช่ไหม เท่ากับยี่สิบสี่ ก็เป็น สี่ครับนับไปถึงแต้มครับก็เป็นห้าครับสี่กับห้าครับผมเนาะแล้วก็ ห้ามาครับผมเนาะยกมาใส่ครับห้าครับแล้วก็หกครับนี่ครับ ได้ที่สี่หกบนตรงๆนะครับ แล้วก็งวดนี้นะครับงวดนี้เดี๋ยวลงวันที่ก่อนดีกว่า งวดนี้นะครับงวดนี้มา เห็นไหมครับ อธิบายก่อนนะครับ เจ็ดคูณสองเท่ากับสิบสี่ครับแปดคูณสองเท่ากับสิบหก สิบหกกับสิบสี่บวกกันเท่ากับสามสิบ สามสิบบวกสองคงที่ครับผมเนาะเท่ากับสามสิบสองครับได้สองครับ นับไปหนึ่งแต้มครับก็เป็นสองกับสามครับแล้วก็ยกเจ็ดมาครับผมเนาะเจ็ดหลักสิบบนยกมา นับไปครับก็เป็นเจ็ดกับแปดนะครับนี่ครับ จับคู่ได้ที่ สอง เจ็ด สอง แปด สาม เจ็ด สาม แปดนะครับบนอย่างเดียวนะครับสี่คู่นี้ มาเบิ่งมางวดนี้จะเข่าบ่ครับผมเนาะนี่ครับ หลังจากเขามาหางวดติดต่อกันครับผมเนาะ หลังจากเข้ามาห้างวดติดต่อกันครับงวดที่หกไม่มานะครับผมเนาะ นี่ครับบนตรงๆนะครับ สองสี่ตรงๆครับห้าสองตรงๆครับหกห้าตรงๆครับห้าหกตรงๆครับแล้วก็สี่หกตรงๆนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้ มาดูซิว่าจะเข้าไหมครับนี่ครับ สอง เจ็ด สอง แปด สาม เจ็ด สาม แปดนะครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ โอเคครับโอเค <coughs> แคปหน้าจอครับผมเนาะวันนี้วันที่ เท่าไหร่เอ่ยวันนี้วันที่แปดแล้วครับผมเนาะอีกประมาณ หนึ่งอาทิตย์ครับเลขก็ออกแล้วอีกประมาณเจ็ดวันนะครับเนาะเจ็ดแปดมือเลขก็ออกแล้วครับผม แต่สุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบครับฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะคลิปนี้ สวัสดีครับถ้าใครรอเลขล็อกกองฉลากรอก่อนนะครับหลังจากเขามาสี่งวดติดต่อกันครับงวดที่ห้าไม่เข้านะครับ รอก่อนเด้อครับผมเนาะ โอเคครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ